เอาแล้วก็กราบสวัสดีสวีดัสพี่น้องชาวไทยทุกท่านช่องเต็งหนึ่ง mvp นะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox และอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า จำลองการชนของรถยนต์ อ่า ผมจะเล่นเป็น เอ่อระหว่าง ระหว่างรัฐด้วยกัน ใช่เพราะว่ายิ่งช่วงนี้เนี่ยกลัวเสียงติดลิขสิทธิ์ เพราะว่ายิ่งช่วงนี้เนี่ย เอ่อเอ้ยไม่ใช่สิยิ่งเคยมีแบบ การแบบ สหรัฐช่วยไทยฝึกรบนู่นนี่นั่น ช่วยสอนไม่ต้องไปไอ้นั่นอะไรนะ ไม่ต้องไปไอ้เกรงใจ เพื่อนบ้านนะ อ่า โอเค เข้าแมปกันฮ่าเปิด เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมเล่นในมือถือ ดาวน์โหลดข้อมูลเลยครับ กดสีส้ม ถ้ามันขึ้นสำเร็จหน้าจอก็จะดำปุ๊บแล้วก็โผล่มาแบบนี้ วิธีเล่นก็คือ ถ้าทุกคน เปลี่ยนเป็นแบบนี้กดตรงนี้นะ ผมวงกลมให้อยู่เนี่ย อ่ากดเป็นรูป stop อันนี้มันเป็นรูป stop กดเข้าไปเลือกรถได้เลยจะเอารถไหน ตอนอ่ารอบนี้ผมจะเอารถอะไรดีเนาะ อืมรถเท่ๆผมไปปรับแต่งรถมาด้วย บางคันรถขายไอติม มันมีเครื่องบินด้วยอ่ะ คันคันไหนน่าสนใจ เฮ้ยคันนี้น่าสนใจ เล่นดูดิ โอ้โห อุ้ยไฟเนี่ย อันนี้ผมไปแต่งมานะ อืมรถอย่างเร็ว ถ้ามันมีบอกเนี่ยว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ เนี่ยมันก็จะมีเอ่อรถพลิก สามารถกดตรงคำว่ารถพลิก แล้วก็กดตรงหน้าจอจะทำให้รถกลับมาเหมือนเดิม กลับมาตั้งแบบนี้เหมือนเดิม แล้วไอ้ อาร์ เอ เนี่ยก็คือกระดูกหัก ก็คือรับบาดเจ็บ ส่วนแสดงภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ ช่างรถและ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะเลื่อนไปไปดูของคนอื่นได้ เนี่ยว่าใครเป็นยังไง โอเคมาดูทางด้านเรา เฮ้ยล้อล้ออีกฝั่งหนึ่งหายไปไหน อุ๊ยเออเออไม่แหลกก็ดีเลยโอ้โห เรียบร้อยรถเละเลย อืมรถรถมีหลายคันมากเลย เออ เอาแลมโบเอาแลมโบ แลมโบน่าเล่น โอเค ไป เอออ่อนอ่อนอ่อนอ้อย รถบ่พังบ่ อ้าว ไม่พังตอนแรกแต่มาพังทีหลังเพื่อ เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนคันเปลี่ยนคัน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น เอ่อคันที่เรายังไม่ปลดล็อก อันนี้เราคือต้องเลเวลก่อนนะ ที่มีรถนูบด้วยอะ เฮ้ยเหมือนจะมีรถเก็ตด้วยโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือรถพรีเมียม จะมีรถแบบโอ้โหรถถังก็ยังมีอะฮะ เออ มีรถขนแก๊สด้วยใช่ไหมโอเคไม่มีไม่มี รถพิเศษเนี่ยเรามีได้แค่หนึ่งคันนะครับ ก็คือรถไส้กรอก โอเค อ่าเรามาดูรถที่ไม่มีหลังคาของผม โอ้ยทำไมมันเละแบบนี้เนี่ยฮะ นี่ผมไปแต่งสีแดงแดงนี่ เฮ้ยทำไมรถช้าๆจังโอเค แล้วมันมีไฟหน้าด้วยเห็นไหม เท่ไหม เท่ไหม เราสามารถซูมเข้ามาแบบนี้ออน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 เอาแล้วอีหยังระเบิดอยู่ด้านหลังเมื่อกี้นะ เลี้ยวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีหยังระเบิดเออ เออโอ้โหอือหือ โอ้โหตอนนี้ผมเลเวลห้านะเพราะว่า นี่เห็นไหมรถพลิกคว่ำก็กดคำว่ารถพลิกแล้วก็กดอีกรอบเห็นไหม จากสถานการณ์รถสิบล้อชนเมื่อกี้เรียบร้อยเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ขับตอนได้ มันขับตอน จะชนอะไรกันนักกันนะ เฮ้ยอะไรอะไรรถเกิดอะไร รถถลายแต่รถก็ไม่เป็นไรเพราะรถฉันแข็งแรง ดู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 การกระทำหือ โอ๊ย แล้วดูสภาพรถ ดูสภาพรถ ยูโน เรามาขาย ก๋วยเตี๋ยวราเมง กันดีกว่า เฮ้ยรถก๋วยเตี๋ยวราเมงอยู่ไหน มาอยู่นี่ ฮะก๋วยเตี๋ยวราเมง นี่ไงรถขายก๋วยเตี๋ยวราเมง โอเคขึ้นครับ ว้าวเท่มากดูพวงมาลัยดูพวงมาลัยหู อืมขับเลย งั้นงั้นงั้นมันมีชื่อบอกไหมโอเค อุ้ย แล้วทำไมรถเราไม่เป็นไรอ่ะ ทำไมรถเขาเละอ่ะ รถซิ่งนักซิ่งนัก โอ้ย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 อ้าว รถหาย หึ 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 รถหาย โอเคอุ้ย โอเคไม่เป็นไรเราใช้รถคันนี้ก็ได้ เอ้ย ชนเต็มเต็ม เราจะลองหักเลี้ยวสักกระรอบเราจะดีบรถคันนี้แล้วมาดูกันเป็นจังใดเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมมันสิเป็นจังใด มันถลายพื้นเห็นไหมรถพลิก มันเลี้ยวยากพี่น้องชาวไทยทุกคน มันเลี้ยวยากเข้าใจน้ำเน่ คือชนนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ใช่ไหมเศษเล็ก ยิ่งเศษเล็กๆนี่ยิ่งไม่ให้ชนใช่ไหม เฮ้ยรถผู้ใดอ๋อเศษรถถัง อืออือ ปัง ในรถโดดโททีทุด เอา รถคันนี้สู้ชีวิตมากเลยใครที่แบบขับรถไม่เก่งอะ ขับคันชีวิตโอ้โอ้โห ฉายารถถลาย เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไร เป็นไร รถเป็นไร อย่าคว่ำล้อผู้ใดน่ะล้อรถผู้ใด ไป ไปกันยาวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจีหอย เฮ้ยรถเก่งขนาดนี้ไม่ค่อยเป็นไรอ้าว ความ นี่เทพ เทพชันอิ๋ว สู่กันหนิวเฮ้ยเอียงอ่ะบัด นึกว่าเอียง ทุกคนดูสภาพรถ ดูสภาพงั้นเราไปเปลี่ยนรถกันเถอะ ผมจะบอกว่าถ้าเรากดอันไหนอยู่อันนึงหรือว่า เรากดรถพลิกอยู่มันจะไปไม่สามารถเปลี่ยนรถได้ นี่ไง มีไฟติดด้วยอันนี้ผมไปแต่งมา ไฟก็มี อัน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 ซูมแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้บางทางจริงๆเฮ้ยรถเร็วอะ เร็วดีนี่ ใครอยากแข่งรถกับผมก็เข้ามาได้นะครับผมอ่า ผม สบายสบายพี่น้องเท่าไทยเดี๋ยวจะมีต่อ อี พี หน้าด้วยใช่ไหม นี่แปดนาทีแล้วอะ ถ่ายมาแปดนาทีแล้วอะ เฮ้ยรถสั่นว่ะเฮ้ยเอ้าเอ้าก็เลย เรียบร้อยรถ เอา รถระเบิด <laughs> โอ้ย ระเบิดง่ายถือว่าหน่อย เอ๊ะเฮ้ย เฮ้ย อยากขับมานานแล้วแลมโบฮะ รถหาย เอาใหม่เอาใหม่ ผู้ใดเสกเครื่องบิน ฮะ ตายุด รถถังผู้ใดนี่ เออ นี่มันรถหรือว่า นี่มันรถหรือว่าอะไรนะ รถหรือขี้วะเนี่ย อือพังง่ายยิบหอย แล้วแล้วใครบอกว่าเอารถถังมาไว้ โอ้ เต็มเต็มเมื่อไม่อยากตายไม่อยากตายโอ้โหไม่อยากตาย ขี่ซาเล้งกันไหมครับ โอ้โหลืมบอกทุกคนเลยมันมีรถซาเล้งอยู่ นี่เหรอ ไม่ใช่รถซาเล้งสิ มันเออรถซาเล้งรถยูรถยูนะครับ เออ รู้จักไหมห่วย ห่วย เดี๋ยวโอ้ยรถ ห่วยขี่ไปแล้ววะนี่ อีหยังแล้ววะนี่ อืมอ่อนไว ไวโอ้เฮ้ย โอเคเลี้ยวกาจะดีเออเออเก่งติวติวติว ไฟออกเลยเห็นไหมเท่าไหร่ ไม่ไม่มันต้องเป็นแบบนี้ครับทุกพี่เอ้ยไม่ใช่ทุกพี่ทุกคน เลี้ยวบ่ทัน เลี้ยวอ้าวชิบหายนึกว่าสิขีบล้อเดียวยังขี่ได้ พี่น้องเบิ้งอ่ะเหนียง เออแบบนี้มันต้องทำอะไรแบบนี้ พอละ อืมเล่นรถอะไรดีนะเบื่อเบื่อ ป้าขี่รถอยู่ป่ะ นี่ รถนี้สำหรับวัยรุ่น วัยรุ่นบ่ชอบแต่ผมชอบ เฮ้ยคุณตำรวจทำอะไรคุณตำรวจ เอออหย่างละอือหือเรียบร้อย หลุดล้อหนึ่ง กินน้ำแดงนี่กินน้ำส้มอะไรจะกินทำไมน้ำส้ม เออผมยังไม่รีวิวเครื่องบินเดี๋ยวขอรีวิวเรือก่อน ไม่เรือนะ เรือนะพินโอ้ย พินอคคิโอเลยวะเออ ฮะ <laughs> ขับต่อไม่ได้ โอเคเราจะมารีวิวเครื่องบินกันนะ อันนี้ผมไม่ค่อยไม่ได้ตับปรับแต่งนะ รอบหน้าผมจะมาพาปรับแต่งเครื่องบินเป็นเอ่อแมกมากันนะครับผมส่วน นี่มันจะบินขึ้นให้อัตโนมัติเกือบ ถ้ามันไม่บินขึ้นในเมื่อกี้คือตัวแลมโบเต็มๆอ่ะ อืมเอ เครื่องบินก็เร็วอยู่นะแต่มันเร็วสู้รถไม่ได้ เห็นไหมมันเร็วอยู่อ่ะ อืมเห็นไหมรถคัน ว้า เฮ้ย อุ้ย เหยียบเลยกับพี่น้อง แตกเลยกับวิน ยังเราวันนี้เป็นยังเราวันนี้ดู เอ้ยโอเคบินได้ละ เหมือนเมื่อกี้จะเออเหลือนะ ไหนบินขึ้น เลี้ยวขวาบินขึ้นเลี้ยวไปขวาว่าได้สิไปซ้าย ผู้ใด ไหม โอเคเครื่องบินมันก็จะควบคุมยากหน่อยหนึ่งนะ ไหว ลำบากแล้วบัดนี้อยู่กับภูเขาแล้วบัดนี้ อือหือนี่ไง ใครขับรถอะไร นี่เครื่องบินลงจอดอย่างสวยงาม สวยงามที่สุดในโลก และแม้จะดูดยาก็ตามเลย ลองดูสักเทื่อก็ได้มั้ง อืมนี่ นี่ลงจอดแบบสวย สวย เอ้ย สิลงจอดสวยสวยก็บ่ได้บ่อาย เฮ็ดจังใดแล้วมันสิได้บ่อาย อือหือ ค่ะอยากจะบอกเลยนะว่าแบบนี้สนุกมากไปหาเล่นกันได้นะครับผม โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ